รัฐบาลไทย มาครบบน110หน่วย รวยให้ดังดัง นะดังต้อง2ครั้ง สูตรที่4นะครับมาดูกันว่า แต่ละสูตรมีตัวไหนบ้าง เวลาชนกันแล้วมีตัวเด่นตัวรอง ตัวไหนบ้างครับ เราเคยทำสำเร็จ และไม่สำเร็จ วันนี้ขอให้สำเร็จ แล้วก็ดูสูตรอื่นๆด้วยครับ เป็นแนวทางพิชิต3ตัวตรง ตามระเบียบพรรค โอเค ไหนแล้วเนี่ย มาดูกันเลยครับ สูตรที่4นะออก873มาครบ873นะ ทุกคนดูไปนะครับอาจารย์ก็จะทำ สูตรประกอบกันไปด้วยมีเป็นล้านสูตร กำลังคัด คอม5เครื่องนะ บางทีงงกันไปหมดสลับ นี่ตอนนี้กำลังเก็บอีก 30,000 สูตร ดูหน้าจอไปก่อนครับตรงนี้อาจารย์ก็ กำลังทำอยู่ บางครั้งบีบเค้นจนเกินไปได้แต่ตัวเด่น แต่เวลาจับคู่นี่ อาจารย์เองยังจับผิดเลย บางทีเล็งเอาไว้แล้วสาวอายุ 30 แต่พอจับจริงๆไปจับเอาสาวอายุ 17ว้าฮ่าฮ่า เดี๋ยวกับตัวนี้ เด่น 10 เห็นไหมเริ่มตีกันแล้ว จำหัวข้อผิดนะ ตรงนี้ก็ดูกันต่อไปครับจอนี้ดู งวดที่2ใช่ไหมดูต่อครับ นี่ ออก907ใช่ไหมครับ มาครบ โอ้ย 907ไหนแล้วล่ะ วันที่3ออก906ดูไปครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกจอหนึ่ง อ๋ออันนี้ ทำไมผิดนะ เด่น10ใช่ไหม ตั้งหัวข้อผิด จอนี้ก็ดูไปครับ ออก019นะจอนี้ดูไป นี่ วันที่5ก็903ดูไปครับ งวดที่6ดูไปเดี๋ยวอาจารย์ดูตรงนี้ก่อน นี่ถ้าได้เห็นภาพด้วยเนี่ย จะมึนใช่ไหม โอ้นี่มัน 30,000 สูตรแล้ว คลิกเข้ามา โอเคครับมาดูจอนี้ต่อ หลายจอเหลือเกิน หลายจอก็คือหลายใจนั่นไง วันที่6ออก272มาครบ วันที่7ออก872ก็มาครบ วันที่8ก็ออก605มาครบ605นะครับวันที่9ออก530ดูสิ นี่อันนี้ ดูกันไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์มาไขปริศนาตรงนี้แป๊บ นี่ มาจอนี้อีก จอนี้วันที่10 453มาครบ ออก453วันที่11ออก782ก็มาครบ782ก็มาครบ ละ ครบ โอเค วันที่12 478ครบมา13 812มาครบ มี8มี1มี2งวดที่14ออก202หามวันนี้หาม ไปข้างวัดยังไม่เผา งวดใหม่มา <laughs> เบิ้ลซ้ำ ทีนี้เตรียมฌาปนกิจ ออก446ครับมา ครบมันแหละ งวดต่อมาออก951อันนี้หามกลับบ้าน ฟื้นครับฟื้น หามกลับบ้าน ป้าบก็ให้ ออก951วันที่17เบิ้ลหน้าอีกทีนี้หามไปไว้กลางทาง พอได้ค่ารถครึ่งทางไง90ชน90ก็ทีแล้วชนกันนะ วันที่18 7 8 9 0 2 3 4 5เอาละ สูตรที่4นะครับ สูตรที่4มาครบแหล่ไม่ครบแหล่ ไวยพจน์ก็ไปได้แล้วไม่มีใครมาร้องเพลงแหล่ให้ฟัง แล้วก็ช่วยตัวเองกันไปนี่ สูตรที่4 7 8 9 0 2 3 4 5อย่างน้อยสัก2ตัวยังอยู่ หรือตัวเดียว หรือยังไง เราดูสูตรที่5ต่อไป ครับ เอานี่อะไรอีกข่าวขึ้นอีก ครับเราดูสูตรที่5ต่อไปครับ ไหนๆก็อยากจะดูแล้วคอมเมนต์ดีมากๆครับทุกคน อาจารย์ก็จะได้ทำตามที่ทุกคน ปรารถนา ถ้าไม่เม้นเลยอาจารย์ก็เงียบทีนี้ใครขาดทุนล่ะไม่ได้ดู เพราะฉะนั้น นั่นแหละ ทำตาม ที่คุณต้องการ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ถ้าพิมพ์ตัวหนังสือไม่ได้ก็ ให้พิมพ์ ให้ส่ง อีโมจิมาสักตัวหนึ่ง รูปอะไรก็ได้ แสดงว่าเป็นคนดูอยู่ครับแต่ถ้า AI หรือพวกบอทนี่มันจะคอมเมนต์ไม่ได้ โอเคโชคดีครับเดี๋ยวดูสูตรต่อไป ความรวยมาสะกิดหลังท่านแล้ว เหลียวมองหน่อยครับอย่าทำเฉย